มาถึงช่วงนี้นะคะ ขอมาก็อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ ที่คนส่วนใหญ่ชอบทำในวันหยุดนั่นก็คือ นี่ แน่
Wow!
ทำให้ใบหน้าเนี่ยหล่อสวยเป๊ะเวอร์ซึ่งพี่สาวคนนี้นะคะ จะมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับการปรับลุคใบหน้า ดูสิคะว่าเขาทำวิธีไหนอะไรยังไง กับพี่ลูกศรแสนสวยของอิม
Wow!
ไปฟังกันเลยค่ะ ว่าเขามีวิธีอะไรให้ใบหน้าเนี่ย เป๊ะเวอร์
ได้เลยค่ะหนูอิมอิมและหลังจากที่ทีมงานเราไปสืบเสาะข้อมูลมาทำให้ทราบว่าปัจจุบันหนึ่งในเทคนิคที่หลายคนในยุคนี้ให้ความนิยมสูงมากก็คือ นวัตกรรมการร้อยไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้พัฒนามาจากประเทศเกาหลีและสหรัฐอเมริกา และแพร่หลายเข้ามาในบ้านเราแบบถูกกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าแต่ยุคนี้การร้อยไหมแบบไหนมาแรงและปลอดภัย สอนมาหาคำตอบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้แล้วค่ะ เจอตัวคุณหมอแล้วค่ะ มาคุยกับคุณหมออนันต์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอขาได้ยินมาว่ายุคนี้เนี่ยเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยหลายคนนิยมกันจริงหรือเปล่าคะ
ครับ ก็ได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
อืม
ปลอดภัยไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ได้เห็นผลค่อนข้างรวดเร็ว
ค่ะ แล้วทราบว่าปัจจุบันการร้อยไหมก็มีการพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆไปถึงไหนแล้วคะคุณหมอ
ใช่ครับ ล่าสุดสามารถทำได้ถึงขั้นดึงหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัด
โอ้แปลกมากงั้นต้องมาเจาะลึกกันเลยเทคนิคนี้คืออะไรคะ
เป็นการร้อยไหมกรวยละลายนะครับหรือเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
อ๋อ
Silhouette นะครับ
โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่สำหรับคนไทยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามคุณหมอเลย silhouette หรือร้อยไหมกรวยละลายนี่เทคนิคเขาเป็นยังไงคะ
ครับ ตัวไหม Silhouette เนี่ยจะช่วยยกใบหน้าเรานะครับ
ค่ะ
เหมือนเราเอามือเนี่ยมาพยุงหน้าตลอดเวลา
แล้วไหมลักษณะเขาแตกต่างจากไหมก่อนๆยังไงคะ
ข้อแตกต่างที่สำคัญคือตัวนี้หนึ่งคือ มีตัวกรวยนะครับก็สามารถดึงได้ค่อนข้างดี
อืม
เหมาะกับคนที่หย่อนคล้อยเยอะหรือคนที่เคยรักษาวิธีอื่น
ค่ะ
แล้วไม่ได้ผลเช่นใช้ไหมปกติหรือใช้เลเซอร์ยกกระชับอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่2ในตัวนี้ไม่ต้องผ่าตัดก็เป็นเทคนิคล่าสุดจากทางสหรัฐอเมริกา
อืมค่ะ
นะครับ ต่อมาคือตัวนี้ไม่ทำแล้วไม่มีบาดแผล
อืม
นะครับ ต่อมาคือเห็นผลทันทีคือทำให้หน้าดูเด็กลงอย่างน้อย 5-10 ปีแล้วก็อยู่ได้นานถึง3ปี
โอ้โห ซึ่งไหมละลายสมัยก่อนนี่อยู่กันได้
ประมาณ1ปี
หนึ่งปีเท่านั้นมิน่านะคะ
ครับ ครับ
การร้อยไหมถึงได้มาแรงมากแต่ต้องถามถึงเรื่องของผลข้างเคียง
ครับ
ดีแบบนี้ปลอดภัยแค่ไหนผลข้างเคียงเป็นยังไงหรือเหมาะกับใครคะ
ครับ ปลอดภัยมากเพราะว่าผ่านอย.ของทางสหรัฐอเมริกาของประเทศไทยของทางยุโรปแล้วนะครับ
อืม ของไทยก็ผ่านแล้วด้วย
ของไทยผ่านแล้วเรียบร้อย
เรียกว่าหิ้วหน้ากันแบบไม่ผิดกฎหมายในเมืองไทย
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ไม่มีสารตกค้างแล้วก็สลายไปได้เองภายใน3ปีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเทคนิคนี้เป็นเทคนิคใหม่ควรจะ ดูสถานพยาบาลหรือทางคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับแพทย์มีเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำรวมถึงวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นวัสดุที่ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัยนะครับจะได้สวยอย่างปลอดภัย
อ๋อค่ะ อืม ถูกต้องเลยค่ะ คนอย่างเรานะคะผู้บริโภคยุคใหม่ต้องสวยหล่อแบบชาญฉลาดกันด้วยเอาคำแนะนำที่คุณหมอมาให้กับเราไว้ในวันนี้ไปใช้กันวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ยินดีครับ
ฟังแล้วใครที่อยากได้ข้อมูลเป็นความรู้เพิ่มเติม โทรไปเลยค่ะ 0894849911 วันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคุณหมออนันต์ที่มาให้ความรู้กับเราในอีกหนึ่งกิจกรรมฮิตของคนยุคนี้กันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมสบายๆแบบนี้ครบรสนะคะ แล้วกลับมาเจออิมได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อากาศดีจังเลย